นอกจากเสียงกรี๊ดแล้วใครที่อยากจะใกล้ชิดกับ AndaLookkaew นะครับวันนี้ทาง ALYN CLINIC ของเรามีไม่ว่าจะเป็น Top Spender นะครับ 50,000 บาทได้ทำหน้าฟรีถึง 70,000 บาทคุ้มตั้งแต่จ่ายเลยนะครับแล้วก็ได้ถ่ายรูปอย่างใกล้ชิดด้วย แล้วมีแจกฟรีให้กับแฟนๆด้วยนะครับที่ร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับแล้วก็ Top Spender 50,000 บาทได้ทำหน้าฟรี 70,000 นะครับแล้วก็ยังมี Top Super Fan นะครับ 30,000 บาททำหน้าฟรีมูลค่า 45,000 บาทแล้วก็ Top Fan นะครับ 5,000 บาทได้ทำหน้าฟรีมูลค่า 7,000 บาทพร้อมใกล้ชิดกับศิลปินคนโปรดของคุณด้วยนะครับ เสียงกรี๊ดอย่าแผ่วครับแฟนๆบ้านอนันต์กมลส่งเสียงเลยครับ นี่คือศิลปินสองท่านแรกนะครับ AndaLookkaew บ้านอนันต์กมลเสียงมาอีกหน่อยสิจ้า และศิลปินไม่ได้มีแค่นี้ครับเพราะว่านอกจากสองสาวสวยของเราแล้วศิลปินคนพิเศษท่านต่อไปเป็นใครครับ เป็นแฟนใครเอ่ย เสียงปรบมือต้อนรับน้องมอสและน้องแบงค์ครับ โอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นแขกคนพิเศษของเราที่มาร่วม celebrate นะครับให้กับ ALYN CLINIC สาขา
วันนี้มีรวมพลค่ะ มีรวมพลนะคะ
นะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือแขกคนพิเศษนะครับที่มาร่วมแสดงความยินดีกับงาน Grand Opening ให้กับ ALYN CLINIC สาขาสยามสเตเดียมวันอย่างเป็นทางการและนี่คือ ALYN CLINIC สาขาสยามสเตเดียมวันครับเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
อ๋อลูกฉันตกใจ
สุดยอดมากๆครับ
ลูกฉันตกใจ
โอ้ยนี่คือความยิ่งใหญ่ครับเดี๋ยวจะได้ให้พี่ๆช่างภาพสื่อมวลชนได้บันทึกภาพสักครู่นะครับ กับความยิ่งใหญ่แห่งนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ALYN CLINIC ก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 กับสาขาน้องใหม่ที่นี่นะครับกับสยามสเตเดียมวันที่รอให้ทุกท่านได้มาใช้บริการกันนะครับอย่างที่ทีมบริหารบอกว่าถ้าสาขานี้ปังเจอกันทั่วกรุงเทพ 20 สาขาปีนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเราทุกคนต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับสำหรับ ALYN CLINIC ของเรานะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณพี่ๆช่างภาพทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับรวมไปถึงขอบพระคุณคณะผู้บริหาร ขอบพระคุณคุณเอก ขอบพระคุณคุณดาวนะครับ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านได้พักผ่อนที่ด้านล่างสักครู่นะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณนะครับ
ได้ไหมคะ
รวมไปถึงขอบพระคุณน้องๆทั้ง 4 ท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับที่จะได้ลงพักผ่อนกันสักครู่นะครับ โอ้โห พี่บอลขอย้ำอีกก่อนที่จะได้ไปพบกับความสนุกต่อไปนะครับ เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับงาน Grand Opening ในครั้งนี้จาก ALYN CLINIC นะครับ Top Spender ที่บอลบอกไปว่า 50,000 บาทเนี่ย คุณจะได้ทำหน้าฟรีถึง 70,000 นะครับ ร่วมกับรูปถ่ายขนาด 20คูณ30 พร้อมลายเซ็น แล้วก็ใกล้ชิดศิลปินในโซน VVIP นะครับ แล้วก็